อีน้องสั่งอะไรว่ามาเลยน้องเอาอะไร
เอาอาหารเกาหลีครับพี่
อาหารเกาหลีมาม่าเกาหลีใช่ไหม
ใช่
โอเคแจ็คน้องมาม่าเกาหลีที่หนึ่ง
มา
ไปนั่งรอเลยน้องเดี๋ยวพี่จัดให้ฟรีฟรีวันนี้ฟรีเฉพาะพนักงาน BDC อันนี้ใครเนี่ยแฟนเราเหรอ
ฮะ
ใครเนี่ย
เด็กใหม่
อ๋อเด็กใหม่
พี่
เอาอะไรน้อง
ผมวะเนี่ย
โอ้โหเสียงโคตรเข้มเลย ตกใจหมดไอ้เหี้ยอุ้ยเรดาร์กูพลาดน้องแจ็คไอ้เหี้ยกูนึกผู้หญิง
เอ้า
ยี่เรดาร์กูพลาด
ผู้ชาย
เหี้ย
นี่ได้แล้ว
เหรออุ้ยลงไว้ผมแล้วเขาอ๋อได้แล้วมาเดี๋ยวพี่ไปเสิร์ฟให้ เอาสั่งอะไร
มาม่าครับมาม่าครับ
มาม่าหมูสับเกาหลีเกาเหลา
เกาหลี
ต้มยำกุ้งเกาหลีมาม่าเกาหลีที่หนึ่งแจ็คแล้วโยนให้มันเลยไอเนี่ย อ่ะยีน้องจะแดกก็แดกไม่แดกก็ไม่ต้องแดกอ่ะไป
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้ก็มาถึงที่ร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีกันหน่อยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ฮาว
สวัสดีครับ
ถ่ายอะไรเนี่ย
โอ้โห
ถ่าย vlog อยู่
vlog ช่องไหน
ใช่ เอ้า BABYDIZZY ไง
อ๋อ ถ่ายทำไมไม่ได้บอกให้ถ่ายนี่
เอ้าก็ถ่ายพี่ไงรีวิวร้าน
อย่าให้โบนัสเลยอย่างนี้มาไหนถ่ายยังไงอะไรไงว่ามาเลยบีบีมาเลย
ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็หนูอธิบายไว้คร่าวๆแล้วเนาะเบื้องต้นให้กับเนี่ย ลงไปในคลิปแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวให้พวกพี่ ต้องให้เจ้าของร้านแนะนำเจ้าของร้านต้องแนะนำตัว
พี่กับไอ้แจ็คไอ้แจ็คเป็นมือขวาพี่
ครับ
เอาให้พี่แนะนำตัวอันนี้ถ่ายเลยถ่ายแล้วเหรอไม่ส่งสัญญาณเหรอ
ถ่ายหรือเปล่า
ตัดออกนะ
เอาตัดเอาเดี๋ยวต่อเดี๋ยวจะ
แจ็คมา
ครับ
ผม
คนอื่นไปนั่งก่อนเฮ้ยคนอื่นจัดฉากหน่อยจัดฉากหน่อยให้ดูแบบเป็นธรรมชาติหน่อยเหมือนแบบพวกมึงเป็นลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย นั่งทำตัวปกติแล้วมึงก็ถึงมันจะไม่อร่อยมึงกินให้มันดูอร่อยใช่ป่ะ
โอ้โห
เอามาพร้อมแล้ว โอ้ยไม่ได้สร้างภาพเลย
โอ้โหจะสร้างภาพเลยโอเคมานะ3 2 1 action
อ่ะถามเลยครับ
ตอนนี้นะคะ ทุกคนเราก็มาอยู่กับเจ้าของร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนนะ ก็เดี๋ยวเราทำการให้ทางนั้นสัมภาษณ์แนะนำตัวด้วยนะทุกคนนะ
ครับผม
แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับชื่อดีมครับผมเป็นเจ้าของร้านที่นี่ครับแล้วก็เป็นประธานบริษัทด้วย
โอ้ครับ
ดึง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 
แล้วนายชื่ออะไรนายชื่ออะไร
ชื่อแจ็คครับเป็น พนักงานครับ
ไม่หมายถึงในเนี้ย
ก็คนทำอาหารครับ
ใช่ครับผมแค่นี้เลยครับ
โอเคค่ะ ก็ตามนี้เลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวก็ ไม่มีอะไรจะแบบโปรโมทเลยเหรอ
อ๋อก็
ไม่โปรโมท
ไม่พี่ทำตัวไม่ถูกไงอยู่เราก็มากล้องมาเลยปกติเราจะต้องนัดกันก่อนเขินเข้าใจไหม
ถ่ายพวกนี้มันต้องเยอะแยะจะกลัวอะไรอะเฮีย
ไม่แบบกลัวไงแบบเขินเนี่ยเขินกล้องใช่ไหมเนาะ
ใช่เขิน
มันไม่ได้ทันตั้งตัวไงเข้าใจไหมอ่ะเรามา
professional เลยดูทุกคน
เรามาดูโซนแรกกันก่อนดีกว่าทุกคนมาตามผมมาครับตามมาอ้าวยึดช่องซะแล้วเบลจัดการเลย
ยึดช่อง
ไม่เดี๋ยวเราจะให้เจ้าของร้านเราพา แรกก่อน
ดูอะไรนะครับ
โซนแรกค่ะ
โซนแรก
จะให้รีวิวไหมคะจะให้โปรโมทไหมคะ
ครับผมเอาครับพี่โซนแรกก็เป็นห้องครัวแล้วกันโซนครัวไม่ห้องครัวโซนครัวเข้ามาเลยครับเชิญเลยครับนี่
โอ้
ก็จะมีเครื่องปรุงเครื่องปั่นมีแครอทอันนี้ก็มีต้มยำกุ้งที่แจ็คยังทำเสร็จอันนี้อ๋อไม่ใช่ต้มยำกุ้งอันนี้เป็นมาม่าเกาหลีถ่าย insert ถ่ายไว้เลย
ใช่
insert ไว้เลย ใช่ก็จะมีชั้นวางของทั่วไปมีพวกมาม่าหมูสับมาม่าเกาหลีอะไรอย่างนี้แล้วก็มีต้มยำกุ้งด้วยใช่แล้วแต่จะสั่งมี3อย่างตอนนี้มี3อย่างใช่อนาคตอาจจะมีหลายอย่าง ใช่ส่วนเครื่องดื่มเราก็จะมี soft drink ของ ใช่ลองกินก่อนไหม กระป๋องละ15 บาทอันนี้เดี๋ยวอันนี้ให้พิธีกรกินดีกว่าแจ็คนี่มา
จ่ายจ่ายด้วยครับ
นี่ คุณพิธีกรนี่ครับ
ต้องจ่าย
กระป๋องละ15 บาทกินแล้วก็บอกตามความเป็นจริงว่าอร่อยไหมใช่มองไปที่กล้องด้วยครับ
ต้องจ่ายไหมคะเนี่ย
ไหนๆก็โปรโมทแล้วฟังหน่อย
โอ้โหเฮ้ยแต่ว่าพิธีกรวันนี้น่าจะแบบโปรโมทไม่โอเคอะเพราะงั้นต้องให้อีกคนนึงอะค่ะ
พนักงานสุดหล่อของเราใน BDC น้องเอ็กซ์เชิญเลยครับเชิญ
มาเอ็กซ์น้อง
นี่นะครับ
เดี๋ยว
ฝากเด็ก
อ๋อให้ชิมใช่ไหมครับให้ชิมใช่ไหมอ๋อ
ใช่แล้วก็รีวิวตามความเป็นจริง เฮ้ยแต่เราเต็มกันแล้วนะว่าต้องอร่อยนะ โอเคเอาตามนั้นครับตัดออกนะแอร์ตัดออก
จัดงานศพให้โอเคนะ
อะไรนะ
ถ้าตายเดี๋ยวพี่จัดงานศพให้โอเคนะเขาไม่ได้ยินนะโอเคแค่นี้
โอเคเลย
เอาเลย
อืม
เอาเฮ้ย
เอาอะไร
ก้ม บอกว่าไงบอกว่าให้กินแบบอร่อยไอ้
เหมือนที่เตรียมเลย
ผมรีบกินเมื่อกี้
อ๋อสำลักมันสำลัก
น้องสำลัก
เออ
อร่อยเกิน
น้องทำไมอ่ะ
แล้วเร็วเกินเมื่อกี้
ไม่มันเป็นการ entertain ทุกคนใช่ไหมการตบหัวอย่างเงี้ยมันเป็นการ เพื่อบันเทิง
อร่อยอร่อยครับน้ำนี่อร่อยมากครับต้อง
มันซ่าขึ้นชูกำลังใช่ไหมเราทำงานเหนื่อยๆอย่างเงี้ยตื่นมาปุ๊บกินปุ๊บดีดเลยทำงานได้สบาย ใช่เดี๋ยวผมโชว์ให้ดู ไอ้ยินอะไรเนี่ย
เดี๋ยวไม่ใช่
การแสดงครับการแสดง เรามาดูโซนต่อไปกันดีกว่าโซนที่นั่งครับผมนี่มีกีตาร์ให้เล่นด้วยนะอันนี้คือใครเข้ามาเนี่ยได้เล่นฟรีเลย เล่นฟรีเลยใครอยากเล่นก็เล่นแล้วแต่ขอแค่เล่นเป็นจริงๆอย่าซีซัวเล่นเห็นไหมแบบไอ้พวกที่แบบเล่นไม่เป็นมาดีดตุ้งติ้งตุ้งติ้งอ่ะมันน่ารำคาญเข้าใจไหมอย่างมึงเนี่ยเข้าใจไหมไปนั่งที่
มันเลย
เรียบร้อย
ตรงนี้จะเป็นตู้เพลงเลือกเพลงได้ตามใจชอบมีเพลงของกูดดี้หมดเลยใช่ เพราะเพลงอื่นติดลิขสิทธิ์เข้าใจไหม
เปิดได้ไหมอ่ะเปิดได้ไหม
เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้เดี๋ยวกูขี้เกียจตัดต่อไปนั่งที่ไปมึงอ่ะ
โอเค
มาอันนี้ก็คือเดี๋ยวเบลคัดเลยก็ได้คัดเลยก็ได้
คัดหรอคัดหรอ
คัด
เดี๋ยวให้หนูเอาพูดเดี๋ยวคัดไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยพูดจบเดี๋ยวค่อยพูดจบแยก ไม่คัดไปเลยคัดไปเลยแล้วค่อย
คัดแล้ว
พูดจบแยก
เดี๋ยวค่อยไปตัดแยกไงไอ้แจ๊คมันตัดได้เนี่ยเอ้ยเดี๋ยวคลิปนี้แค่ตัดเนี่ย
นั่นดิ
นั่นสิใครตัดอ่ะ
นั่นสิใครตัดจำได้ว่าไม่ใช่พวกเราสองคนนะ
พนักงานตัดต่อมีเยอะแยะไปมีใครอะยีนไอ้แจ็คไอ้บาสแล้วก็ไอ้พวกไอ้ทีอะ ใครรับ
ไม่ใช่กูใช่ใช่ใช่ไม่ใช่กูไม่ใช่กู
ไอ้นี่ด้วย
โอ้ยกูไปเลย
ต่อหมดเลยนี่
เดี๋ยวทำใบจับฉลากมาให้แล้วกันนะ
เอองั้นใครได้ก็ซวยไปเอ้ยแต่พวกมึงได้โบนัสนะ เบลเป็นเหรัญยิกนะไม่รู้เหรอฝ่ายจัดจ่ายเงิน
เฮ้ย ขอตังค์หน่อยครับ
แจ็คบอล
เออมึงไม่นี่พวกมึงฟังนะถ้าเกิดเอาหัดเอาใจเบลเบลให้เงินเยอะเพิ่ม 20% อะไรอย่างงี้
มามีครับ
หิวไหมครับหิวไหมครับหิวไหมครับ
หัดประจบตั้งแต่แรกเลยนะมึงไอเด็กใหม่อันนี้
เป็นผู้ชายเป็นผู้หญิง
นั่นสิพี่ก็ดูไม่ออกเหมือนกันเรดาร์พี่พลาด
ไม่หมายพวกพี่เป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิง
พี่เป็นผู้ชาย
เออพวกตัวผู้ถอยไปให้แค่ผู้หญิง
โอ้โห
นั่นไม่ใช่ผู้หญิงไม่ใช่ผู้หญิง
เดี๋ยวคนเดียว
ไม่ได้หมายถึงคนนี้
ไอ้นี่
เอางี้เบลเดี๋ยวเบลถ่ายแอร์แอร์นี่ว่ะแอร์ถ่ายพวก insert อะไรอย่างงี้เวลาพี่เสิร์ฟนี่ ประมาณนี้แต่ระหว่างนี้เรามากินตามสบายเลยใครอยากสั่งอะไรสั่งได้เลยมา
ว่าไปว่าแต่ทำไมพวกพี่ใส่ชุดนั้นกัน
นั่นสิ
อ๋อมันเป็นธีมเพราะว่าเรามาม่าเกาหลีด้วยเราก็เลยแต่งชุดแบบสมัยโชซอนมาเลยใช่ตาม
ผมนึกว่าพี่ติดซีรีส์
ไม่ได้ติด
ไม่ติดอะไรเนี่ย
ฮะ
ที่เปิดร้านขายมาม่าเกาหลีนี่คือเพราะติด
ไม่เกิดมันอร่อยอะเนาะมันดูแล้วมันน่ากินอะเนาะเขากินรามยอนกันนะใช่ไหม
ใช่
แล้วพี่ไปยืนอะไรบนโต๊ะอาหารนะ
เออ
อยากไปกินรามยอนด้วยกันไหมอะ
ทำไมไม่มีเลย
ไม่พี่มีนะสนใจไปกินด้วยกันไหม
มาถึงอะไร
รามยอน
อ๋อ
ไม่เป็นไร
มาม่าเกาหลีไง
เฮ้ยไป
พี่เลี้ยงเหรอ
ใช่พี่ทำให้ด้วยสนใจไหม
แดกได้ใช่ไหม
กินได้ใช่ไหม
กินได้ไปไหมถามแค่นี้แหละไปไหม
ไปไหม
ไป
ถามอะไรผมว่าถามพี่สิผมไปอยู่แล้ว
คนอื่นก่อนเนี้ยไปหรือเปล่าถ้าไป
ผมไปพี่ไปปะล่ะ
ก็ถ้าคนอื่นไปหมดแล้วก็ไป
รู้ความหมายไหมเอ้ยจะรออะไรให้ฟังเวลาพี่ดูซีรีส์เกาหลีอ่ะหรือธรรมเนียมของเกาหลีนี่แหละเวลาเขาชวนไปกินรามยอนเท่ากับว่าขอเป็นแฟน
อุ้ย
สรุปพวกมึงเป็นแฟนกูหมดแล้วใช่ไหมเนี่ยนี่คือ status
อย่าไม่ตอบไปนะอย่าไม่ตอบไป
เธอครับ
มาตามปกติมากินตามปกติมาสั่งอะไรสั่งเลยมาเฮ้ยเฮ้ยทุกคนฝากถ่ายลง IG ด้วยแล้วก็ tag ไอ้นี่ด้วยไม่ได้ tag ดิเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ลงไอ้เนี่ยลงที่แผนที่อ่ะมันเรียกว่าอะไรวะ location
Location
ต้องลง location ว่าลงว่าร้านนี้อะไรอย่างงี้ BDC เปิดใหม่แล้วใช่โอเค
โอเคพี่
โอเคสั่งอะไรเชิญเลยมา
ดังโง่
เจจีเจ้าจะสั่งอะไรหรือ
ชานมไข่มุก
ชานมมาม่าเครื่องดื่มชานมไข่มุกที่หนึ่ง
ได้ไหมอ่ะขอชานมไข่มุกก่อน
ชานมเรียบร้อยแล้วแล้วก็สั่งอะไรครับมาม่าหมูสับมาม่าไทยก็มีหมูสับต้มยำกุ้ง
เอาว่าเกาหลีอะไรนะ
มาม่าเกาหลี
เกาหลีเนาะ
เกาหลีที่หนึ่งแจ็คน้อง
เอาก่อน
แล้ว เราอ่ะ
แมลงสาบทอดครับ
อ้าวขโมยนี่
ทอด แจ็ค
ครับ
ไล่มันออกได้ไหม
อะไร
สาบทอด
ก่อนนะ
เดี๋ยวใจเย็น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 
เอาอะไรเอาอะไรกินเยอะ
โอ้โหเอามาม่าเอามาที่หนึ่งพี่นี่มาม่า
ๆมาม่าเลยมาม่าเลย
มาม่าเกาหลีมาม่าเกาหลี
โอ้ยไม่สั่งอย่างอื่นต้มยำกุ้งก็มีเยอะแยะเลย
เอามาม่าดีกว่าพี่หนูชอบกินมาม่า
โอ้โห
มาม่าอะไรล่ะ
เกาหลีไง
เกาหลีแจ็คมาม่าเกาหลีที่หนึ่ง
ครับ
มึงอ่ะอีหนู
อุฉลาม
โอ้ยเหี้ยทำไมเสียงเข้มจังอ่ะยังไม่ชินเลยฉลามก็ไม่มีมีแต่มาม่า
ดัง
นางโง่ไม่เอาไม่ขายแล้วกูไม่ขายแล้วจะขายมาม่าแล้วน้องมันจะถ่ายอินเสิร์ตมาม่าอะไร
เกาหลี
เกาหลีอีกแล้วก้มก้มก้ม
คม
ไทยก็มีต้มยำกุ้งก็มีมึงก็เอาต้มยำกุ้งด้วยสิมาม่าหมูสับอ่ะเอาอะไรน้อง
สิ่งของลูกค้า
ผมไปกินหมูพี่ผมไปกินหมู
ไอ้ลูกค้า
ลูกค้าคือพระเจ้า
อันนี้ถ่ายอยู่ถ่ายคุณลูกค้าอยากกินอะไรครับอยากทานอะไรครับ
มาม่าเกาหลีครับ
ไม่เอาเกาหลีเยอะแล้วไปอื่น
ต้มยำกุ้งครับ
ต้มยำกุ้งที่นึงครับน้องแจ็คกินแจเชิญครับ เอ้า
ยันเย็นกูเลย
พ่อหนุ่มเอาอะไรพ่อหนุ่ม
เอา
แมวเกาหลี
มาม่าหมูเสียบ
หมูสับที่หนึ่งแจ็คน้องเอามึงใครเนี่ยมึงมานั่งกันตรงนี้ไปนู่นนี่
โอ้โห
เอาถ่ายอยู่ตัดออกนะอย่า
เอาไปเสิร์ฟครับ
เอาอะไรน้อง
เอาต้มยำกุ้งทีนึง
ต้มยำกุ้ง
กุ้ง
ต้มยำกุ้ง
มาไม่รู้ว่ากูได้แล้วกูแดกของกูแล้วมานั่งกินกันดีกว่าทุกคน
อ้าว
ไอ้แจ็คทำไปเรื่อยๆเลย
โอ้โห
มานานๆทีไงปิดกล้องแล้วเนาะเดี๋ยวค่อยไปปิดคลิปทีหลังมานั่งกินด้วยกันนะ
มา
วันนี้เปิดร้านวันแรกใครมาวันแรกได้กินฟรีแค่นั้นแหละมา
ได้กินฟรีด้วย
อร่อยไม่อร่อยอีกเรื่องหนึ่งนี่ไอ้นั่งเลยนั่งเลย
นี่ครับ
พี่นั่งกับกินเนาะ มาวางเอามาสิ เหี้ยกูตัดผมหลุดเลยไหนอ่ะ มา แจ็คเอาสตูได้ไหม
แจ็คนี่คืออะไรอะแจ็ค
ฮะ
อะไรอ่ะ
โอ้วางเป็นหม้อเหรอแจ็ค
ไม่สไตล์ร้านพี่มันเป็นหม้ออยู่แล้ว
กินเลยอิ่มๆครับอิ่ม
ลองกินดูอร่อยอร่อยอร่อยไอ้แจ็คทำอร่อยมากร้านนี้
ทำตัวเสลอคิดว่าหล่อมากมั้งทำตัวสะทุนคิดว่าเท่มากมั้งบอกว่าตัวเองดีอย่างงู้นดีอย่างนี้กูถามหน่อยทำแบบนี้คิดว่าหล่อมากมั้งโถ่ไอ้กระจอกคิดว่าเจ๋งมากมั้งสัตว์บอกกูเฮียเออมึงดีมากมั้งมีดีแต่พูดคำสรุปกันกระทำเขาขี้หนูโถ่ไอ้หอกคิดว่าหล่อมากมั้งเอากูไปพูดคงสนุกปากอยากจะเข้าเฟรมแต่กูหยุดฉากมึงเป็นได้แค่ตัวประกอบไม่มีวันเจอคำตอบเพราะยังไงกูก็สุดกว่าอยากเก็บความลับแต่สุดหลุดปาก